ชุดที่3แล้ว
ของสาวๆบัญชีครับผมบัญชี
สาวๆบัญชีนะคะจากสตาร์เวลนี่เองนะคะชื่อการแสดงว่าไหนพร้อมยังคะ
ครับ
พร้อมแล้ว ซ้ายขวาพร้อมแล้วนะคะ
มาทั้งสองฝั่งนะครับ
ชื่อชุดการแสดงว่า Account แมกกาเดนค่ะเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
หม้อไม่ดำนะครับ ที่บ้านดำไม่ดี เอาหม้อดำนะใช้เตาแก๊สสตาร์เวลนะครับ ก็สัก3-4 วันก็เสียทีหนึ่งครับข้าวก็3 วันกินวันละมื้อครับประหยัดแน่นอนนะฮะ จากทานข้าว3 มื้อมาทานมื้อเดียวประหยัดแน่นอนครับ นะครับ จากทำทุกวันอาทิตย์หนึ่งเราทำครั้งเดียวนอกนั้นกินนอกบ้านนะครับ ไม่ประหยัดแน่นอนจากแก๊สนะครับแต่ ไม่เหลือ นะครับ มาดูได้ครับสินค้าสตาร์เวลของเรานะครับ16 ปีมีครั้งเดียวนะครับที่เห็นกันอยู่ตามช่อง3ช่อง5นะครับกับคุณกิ๊กนวรัตน์กับท่านดร.บุญมานะครับครอบครัวสตาร์เวลวันนี้นะครับ งาน ลูกค้านะครับ ที่ ทำพิซซ่านะครับทำเค้กอบไก่ไร้ไขมันนะครับกับคุณภาพของเรานะครับ นะครับเบาหวานสามารถลดพุงน้ำหนักนะครับ กับสุขภาพที่หาซื้อไม่ได้นะครับ อยากจะไปนอนโรงพยาบาลนะครับ ต้องหิว ของ สตาร์เวลก็มีแล้วนะครับ อบไก่นะครับ อบไก่ทุกตัวนะครับ แจกเข้าไปนะครับวันนี้ เราของเพื่อนนะครับ เสียจะให้เค้กนะฮะกับอร่อย คุณภาพนะครับ ไม่ทันโตนะครับสังเกตไหมครับข้าวไก่นะครับ อยู่ไปที่บ้านนะครับไก่แม่นะครับ เราไม่รู้ครับเราให้ครับ ถ้าวันนี้ราคาก็ ไก่เดียวนะครับ วันนี้วันนี้นะครับ ของก่อนนะครับ
บัญชียังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ
โอ้โห
ยังมีไฮไลท์อีกนะคะ
บอกว่าเอ๊ะจริง
ตั๊กแตนตัวเล็กมาเนาะ
อันนี้ลูกตั๊กแตน
ลูกตั๊กแตนเหรอคะตั๊กโต
น้อย
ตั๊กแตนน้อย
ว่า 50% จริงๆนะครับเพราะเราขายแค่วันนี้วันเดียวนะครับ สอบถามได้นะครับ บาร์บีคิวก็ ชิมได้ครับไม่มีกลิ่นแก๊สครับ น้องเขาก็อยากแถมอยู่ครับแต่ว่ามันมานี่มันก็ไม่ได้
อ้าวมาแดนด้วยกัน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับฝ่ายบัญชีด้วยนะคะ มีไฮไลท์อีกนะคะ
account แบ็กกระแดน
โอ้สุดยอด
อ้าว
เกาหลีนะคะมาแนวเกาหลี
จะเกาตรงไหนคันก็เกาได้
โอ้โห เอวดูเอวสกอตโอ้โห
โอ้ยตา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 ย
สุดยอดเลยอ่ะ
อิจฉาเอ๊ะนุ่มๆอิจฉาเอ๊ะทุกคน
ทำไมบริษัทนี้ใจถึงขนาดนั้นนะครับก็เป็นการขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ยังนะคะยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด
ยังไม่หมดเท่านี้
นะครับสังเกตดูนะครับวันของเราก็
เพราะบัญชีมีเยอะมากนะคะ
สวัสดีครับคุณหนูจีนะครับ
สวยมาก
ใช่ไหมลูก
โอ้สุดยอด
แน่นอนครับบอกคุณแม่เลยลูกนะฮะ
ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะคะ
ก็ได้ลูกแต่ต้องมีบัตรอีออนนะลูกนะ แต่นี่ไม่มีอะไรครับมีแค่มีบัตรประชาชนก็ซื้อได้
นี่กระแดนจริงๆนักกระแดนของจริงมาแล้วนะคะวันนี้
โอ้โห แดนแดนหลายชุดแล้วครับ
ประชาชนนะครับไม่ต้องมีแบงค์พันสัก
ชุดที่ 3
จำไม่ได้เลยสวยมาก
2-3 ใบก็เป็นเจ้าของได้นะครับ บัตรอีออนคนใช้ไม่ต้องมีนะครับวันนี้นะครับมีบัตรประชาชนซื้อได้ครับขายเฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ
ไม่บอกไม่รู้นะเป็นพนักงานเรา
โอ้โหจำไม่ได้นะครับน้องคนไหนชื่ออะไรบ้าง เอาไปดีครับ
พนักงานด้านหลัง ช่วยดูลูกค้าให้หน่อยนะครับ วันนี้โอ้โหมีคนสนใจเยอะแยะเลยสตาร์เวลของเรา เพราะว่า16 ปีนะครับเราเริ่มจากส่งจาก
ร่วมสนุกกันด้านหน้าได้นะครับผมด้านในนะครับ โอ้โห จะ เอาลงมาด้านหน้าเดินด้านหน้าเลย แดนแดนแดนด้วยกันครับด้านหน้า
ใจเนื้อหนังหน้ามองหน้าลองหน้า จิ้มเลย จิ้มเลย รส กินก็จิ้ม กินก็จิ้มเออกินก็จิ้ม กินก็จิ้มเออชอบกินชอบกินสับปะรดมีตา ตัวมีผัวเป็นอยู่เจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงแล้วทิ้งกันง่ายได้ไม่ เอา ผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยก็รักไม่รวยก็รักเออรวยก็รักไม่รวยไม่รักเออ ผู้ชายไม่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชายผู้ชายถึงได้พันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โทษ เจอคนที่โดนและฉันก็ที่แพ้ ก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้ แต่น้องคนเดียวไม่เลี้ยวแลใครหัวใจคือตรงละมันคงเรื่อยไป อยู่ไหน ผู้ชายเป็นสับปะรดรวยก็รักไม่รวยก็รักเออรวยก็รักไม่รวยก็รักเออ ผู้ชายเป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชายผู้ชายได้พันกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โทษเจอคนที่โดนและใช่ก็ที่แพ้แบบไหนก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแค่น้องคนเดียวไม่เลี้ยวแลใครหัวใจคือตรงละมั่นคงเรื่อยไป อยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักไม่รวยก็รักเออรวยก็รักไม่รวยก็รักเอออยากเจอ ที่ เป็นสับปะรด
ขอเสียงผู้ชายเป็นสับปะรดหน่อยครับโอ้โห ด้านหน้าเลยนะ อ้าว ขอเสียงปรบมือให้ฝ่ายบัญชีครับสาวบัญชี
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไปโอ้โหจำไม่ได้เลยใครเป็นใคร
เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นไหนขอเชิญทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะมาเลยมาเลยขึ้นมาเลยนะคะ
หนีสับปะรดด้วยนะโอ้โหส้มเขียว ทั้งหมดเลยครับทั้ง3ชุดนะครับผมด้านหน้าเลยจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะ มาใกล้ๆกันชุดเขียว
น้องคนไหนบ้าง
ชุดเขียวขยับมาก็ได้ค่ะ
อันนี้ชุดสับปะรดนี่สับปะรด
เมื่อกี้เป็นน้องลูกตั๊กแตนใช่ไหมคะ
อะไรบ้าง ตะกะตกน้อย โอ้โห
เชิญเลยค่ะโอ้โห
อันนี้
ขยับมาหน่อยค่ะขยับมาชุดเขียว
โอ้โหเยอะมาก วันนี้ยกมาทั้งแผนกเลยเนาะครับวันนี้
น้องชุดเขียวขยับมาหน่อย
น้องเขียวน้องเขียวเยอะ
น้องเขียวมันตักลูกตั๊กโตงตั๊กแตนน้อย
ตะกะตกได้โอ้โหอันนี้สาวเกาหลี
โอ้โหฝ่ายบัญชีเยอะมาก
เยอะมากยกทั้งแผนกเลยอ่ะโอ้โห
ไหนคะใครจะเป็นตัวแทน
ใครตัวแทนเรียกเสียงคะแนนหน่อย
เลย
เอ๊ะเหรอชายเดียว
เอ๊ะเหรอผู้ชายคนเดียวมาตัวเองมาทางนี้ อย่าร้องไห้นะคือผู้ชาย
เข้ารอบอีก
เมื่อกี้มี3ชุดเลยนะคะในส่วนการแสดงของบัญชีการแสดงชุดแรกชื่อว่าอะไรคะ
เครื่องปั่นนะครับปั่นน้ำผลไม้ปั่นน้ำ
รีวิวครับ รีวิวประกอบ
ชุดที่สองนะคะเกาหลีเนี่ยแนวเกาหลีหรือเปล่าโอ้แนวเกาหลีโอ้โหแนวเกาหลี
เนื้อย่าง
ชุดที่สามเป็นอะไรคะผู้ชายไม่เป็นสับปะรด แก๊งกระจายไม่เป็นสับปะรดแบบเม็ดเล่ในจังหวะของ3ส่วนเลยนะคะสามชาอ่ะนี่คือ นี่คือ นี่บอกก่อนชมหน้าของฝ่ายบัญชีนะคะ
เดี๋ยวขอเรียกเสียงหน่อย
อ่ะจบจังหวะแล้วว่าต้องขอคะแนนจากคณะกรรมการแล้วเชิญค่ะ
ก็ขอแบบเสียงปรบมือแล้วก็แรงใจให้สาวๆของเรานะครับ
ทุกคนเรา
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับฝ่ายบัญชีครับผมครับ
นี่คะแนนนะความสวยงามแน่นอนขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
account นักแกนนะครับ